ป้า <laughs> ย่างบ่เป็นท่าบ่เป็นทรง เอาบัตรมาแล้ว เอาเงินมา เอา
เอาหยัง
ป๊าด
เอาใจ โอ้ย ป๊าด ฝนตกลมแฮง ง่ายางตก โอ้ย โอ้ ออกสวนกันนะ ใจรถอยู่ไสวะ ออกสวน
ทอม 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 ทอม
ไม่หยัง
มึงสิไปไส
ไปสวนเด้อ
บ่ต้องไปแล้ว
เป็นหยัง
เงินดิจิทัลเขาแล้ว
เงินดิจิทัล เงินวอลเล็ต วอลเล็ตได้บ่ เงินวอลเล็ตนะ
วอลเล็ตอีหยังเดี๋ยวเนี่ย
เงินหยัง
เงินดิจิทัล
โอ้ เงินเขาให้นะบ่
เออ เอาเร็วๆ ไปกด นี่บัตร
กดหมดเลยบ่
เอาก็กดเบิดตัว เขาให้กดเบิดเทื่อเดียว
ออกสวนเด้
บ่ต้องไปเลี้ยวสวนนั่น มื้อนี้เงินเขาแล้ว ไปเอามาเร็วๆ ไป สินั่งรอ
ไปหยัง
เจ้าได้เงินอันนั้นนำเขาอยู่บ่
เงินอีหยัง
เงินดิจิทัลเด้ ข่อยสิให้มันโอนเงินให้
ได้เงินเขาให้แล้ว เจ้าได้แล้วบ่
เจ้าได้แล้วติ
เดี๋ยวข่อยบ่ทันฮู้
บ่ได้เช็คซ้ำ
บ่ทันเช็คเบิ่ง
ไปถามเมีย ไปถามเมีย คันได้แล้วไปกดพร้อมกันไปกดนำกัน
เดี๋ยว ข่อยให้พี่หนิงพาไปเถอะ รถน้ำมันหมด
เออ ไป ไป ไป
ไปหนิงพาเขาไปได้
เฝ้าเร็วๆ
จอดก่อน จอดก่อน จอดก่อน
ยัง
เวร้านค้าก่อน เวร้านค้าก่อน
เอาละ เวร้านค้าก่อน
เวร้านค้าก่อน ไป ไป
ไป ไปกันก่อน
เอาไว้ มาแล้ว
เฮ้ย ป้า จัดของดีเลยบ่
เงินออกเนาะ เงินเขาแจกเขาจัดของดี ต้องกินแต่เหล้าขาวหลายปีแล้ว ตับสิแข็งแล้ว
คืออยู่แบบนี้
เออ กินของนอกตัวนี้ นี่เนาะ สีส้มสีเหลือง
เมียมึงสิบ่ว่าบ่
บ่ว่าดอก มันสิว่าหยัง เงินออก อุ้ย เขาให้เร็ว เขาให้กระตุ้นเศรษฐกิจเร็ว ลองเบิ่ง นั่งอยู่ร้านเมียจอดก่อนจั่งกลับ แก้จักหมดจักสองสามขวดจั่งกลับตัวเฮานะ
คือ เอาก็
มันให้เงินมาเลยนี่ โอ้ นี่กินแต่เหล้าขาว ถืกเหล้าสีไปคือทรงมีแฮงแน่ แต่ก่อนเนี่ยเขาสิเลี้ยงมันนี่บ่หมดง่ายดอกเงินหมื่นน่ะนะ
เออ การ
แม่นบ่เจ้าวะ
แจ๋ว
โดนๆ สิ
ขนลุกยาบๆ ยาบๆ เจอของดีว่ะ
โอ้ เจ้าก็ได้เสื้อคักเถอะวะ
หากระดาว หากระดาวมา
ดาวใหม่ เมียเจ้าซื้อให้บ่
ว่าอยู่จักมันได้เงินมาจากไสบุ
แม่นได้นำกันบ่จักเงินบ่เล็ดน่ะ หมื่นหนึ่งน่ะ โอ้ย เมียเจ้าตั๋วเจ้าได้น่ะ บ่ให้เงินเจ้านั่นน่ะ เนาะ
ใส่อยู่ว่ะ
อ๋อ อย่าให้มันตั๋ว เงินเขาแจกฟรี เฮาก็กินตั๋ว อย่าให้หลายเมียซะ เมียน่ะเฮ็ดเวียกจนว่าบัดขี้ข้า แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ
โมโหแม่นกดไปใส่หมดละบุ
แม่นน่ะแนว <laughs> เฮาบ่ได้ใช้พอบาทดอก กดปุ๊บมันเอาปั๊บ กระตุ้นเศรษฐกิจเขาว่าละ เขาให้ย้อนหยัง ย้อนว่าเฮาจนไง เห็นบ่
แม่นนั่นแหละ
โดนๆ สิได้กินเทื่อ
มันเจอของดี
มันเจอของดีได้ทีแล้ว
ขอถามแหน่จักบาท
ยังถามยัง
สงสัยมาโดนแล้ว
ไม่ยังไง
เป็นหยังวะ
ไม่ยัง
คนเมามักทาแป้ง
เจ้าว่าข้อยก็แปลกคือกันได้ คนเมาเป็นหยังคือมักทาแป้ง สงสัยมันหอม ตำรวจ เฮาบ่เมา เฮาบ่เมา เฮาไม่เมา แต่ไม่เหมือนเดิม
เอาลองเว้ย
บรรเลง ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย ป่านนี้คงคอยเหงาหงอยลอยหา เมื่อใดเฮาสิไปหาเมียน้อย
ไปตอนไหนล่ะ
เงินก็ยังอยู่เลยล่ะ เงินยังอยู่ก็ไป
ให้ยืมหน่อยเด้อ
ฮะ
ให้ยืม
2,500 ไปซะนะ กลับก่อนซะ เดี๋ยวมื้อแลงจะไปหาเมียน้อย ไปไปไป ขับเด้อ เจ้าขับรถเด้อ เออ ไป
คือมาสภาพนี้บัดที่นี่น่ะ ฮะ
ได้ที่เนาะ
ได้ที่หยังของมึง
ได้
มีเงิน มีเงิน
กูบอกให้มึงไปกดเงินมาให้กู
กดนี่ล่ะ แวะร้านค้า แวะร้าน
แวะร้านค้า
แวะร้านเวตอนอะไรนี่ แม่ง
ไป 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง มึงกลับมาสภาพนี้
เอานั่งกินนิดหน่อยเนาะ
ตบ
เอาเงินคนแจกเนาะ เงินหยังก็
เงินดิจิทัล
เออ เงินดิจิทัล
เงินดิจิทัล
เออ ดิจิทัล
อยู่ไสบัดนี้เงินน่ะ เอามา
เออ
ป้า ย่างบ่เป็นท่าบ่เป็นทรง
มานี่
ว้าย
แม่ง
ได้เหล้านี่มาอีก
เหล้าสี
ป้าด บาดที่เนี่ย
เอาเงินเขาให้เนาะ ก็ไปใช้เศรษฐกิจเนาะ
ย่านบ่ทัน 6 เดือน
แม่น 6 เดือน
เขาใช้ 6 เดือน
เขายึดคืน
มึงเอาเงินกูมาเดี๋ยวนี้เลย
เอาบัตรก่อน
เร็วๆ เอาบัตรมาแล้ว เอาเงินมา เอา
เอาหยัง
ป้าด
เอาใจ อะไรนี่
เออ
เรา
เงิน 10,000 กู
ใช้นำกันเนาะ
ใช้นำกันนี่หยังเนี่ย เหลืออยู่ 1,000 กว่าบาท
เอาเป็นหยัง 1,000 กว่าบาทก็ซื้อ หนึ่ง สอง ผักได้อยู่
สาม สี่ ห้า เหลืออยู่ 1,100
ถ้าใช้เป็นหมดแล้วก็ว่า
เอา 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 เอา
กูสูนก็มึงไปยังคือเฮ็ดกับกูแบบนี้
เอ้ย กูเมือก่อนนะ
ป๊าด พากันเอาเงินกูไปกินเหล้าเบิดนะ เจ้าย่างไปใส่ว่าไงหนีมาเอารถเจ้าละแม่ ป๊าด บักปอบทางสิ้นมึงเอ้ย
อย่าด่า อย่าด่า
อย่าด่าอีหยังเดี๋ยวนี้น่ะ ก็โพดนะมึงเนาะ
ไปแล้ว
ป๊าด
อันนี้พาเขาได้ เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่ต้องกินข้าวซะนะมึงอะ ขอให้ใช้เงินจักเดือนก่อน ภายในจักเดือนก่อน
6 เดือน
ภายใน 6 เดือน
ใช้ก่อน
เหลืออยู่ซ้ำนี่มึงเอาไปใช้เบิดแล้ว
เออ ใช้ก่อน
จังซั่น 6 เดือนนี่มึงบ่ต้องสิแตกเขา โพดเอาเงินกูไปใช้คัก